เมื่อนัตสึกับลูซี่มีลูกด้วยกันแล้ว ถ้าใครที่เคยดู Fairy Tail มาแล้วได้ติดตามเรื่องนี้มานาน ก็อาจจะมีความสงสัยว่า ในตอนนี้ความสัมพันธ์ของนัตสึกับลูซี่มันไปถึงไหนแล้วคำตอบก็คือเหมือนเดิมครับ ก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่เหมือนเดิม แต่คนแต่งเขาก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น ก็มีการเขียนบอกเป็นนัยๆว่า ถ้าทั้งคู่ได้คบกันจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็ได้ปรากฏอยู่ในตอนที่ทั้งคู่ได้หลุดไปยังโลกคู่ขนานที่ได้ไปเจอกับตัวเอง แล้วในภาค quest 100ปีที่ทั้งคู่ได้ไปยังโลกคู่ขนานอีกครั้ง ก็ได้เจอกับตัวเองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นัตสึกับลูซี่ในโลกคู่ขนาน พวกเขาได้มีลูกด้วยกันแล้ว ซึ่งเด็กคนนี้ก็มีชื่อว่านาซาและสิ่งที่ตลกคือนัตสึในโลกหลักห่วงลูกสาวคนนี้มาก ทั้งๆที่เธอก็ไม่ใช่ลูกของเขานะ แล้วพอหลังจบภาค quest 100ปีนัตสึกับลูซี่ก็ได้รับภารกิจหนึ่งมา ที่ทั้งคู่ได้ข้ามมิติไปอยู่ในเกม AFK Journey เกม idle ที่ไม่ใช่ idle ธรรมดาธรรมดา แต่เป็น Open World RPG ที่มีงานภาพเป็นเอกลักษณ์ และได้collab กับอนิเมะอย่าง Fairy Tail พร้อมฮีโร่ใหม่อย่างนัตสึดากุ new กับลูซี่ฮาร์ดฟิเลียที่มีการแจกของให้กันฟรีๆจากอีเวนต์แฟรี่โซนาตาอีกทั้งยังแจกโค้ดและกิจกรรมแจกของรางวัลให้เราอีกมากมายเลย กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 พฤษภาคม สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง Official ของ AFK Journey เลย สำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกม AFK Journey กดมาที่ bio ของช่องและกดลิงก์เพื่อเข้าไปโหลดเกมได้ เล่นได้ทั้งระบบ iOS และ Android และบนคอม PC ก็เล่นได้ด้วย อย่าลืมโหลดไปเล่นกัน